อะไรคะอาจารย์
ยี่หก
<laughs> วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด มาปล้นบ้านอาจารย์ประสิทธิ์
ชอบอันนี้
อะไรคะ
ทุกอย่างในนี้
อ่า
ของเล่นทั้งนั้น
ของเล่นของอาจารย์เดี๋ยวจะให้อาจารย์นำชมของเล่นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำก่อนนะอาจารย์อาจารย์ประสิทธิ์นะคะ
อืม ของเล่นนะ โอ้ย
ผู้ซึ่ง
ไม่ชอบอยู่ในนั้น
อ่าไม่เป็นไรอยู่อยู่ไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้อันนี้เป็นผู้ที่มีความสำคัญมากๆเพราะว่าลิงกำลังจะสอนภาษาอังกฤษให้เด็กใช่ไหมอาจารย์ประสิทธิ์นี่เป็นคนเป็นคนแรกที่ทำให้ลิงรู้ว่าภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ภาษาต่างดาวที่เราเข้าใจได้
<laughs> อืม อืม
จำได้ไหมที่สอนเรื่องอะไรนะ
<laughs> จำไม่ได้แล้วลืมหมดแล้ว
ประโยคประโยคเชิงซ้อนอะ
ลืมหมดแล้ว
คอมเพล็กซ์อะไรสักอย่างเนี่ย เอออาจารย์ก็ชี้ให้เห็นว่าเออไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่ก็เลยรู้สึกประทับใจมากนะคะนี่มีรูปในหลวงด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้คือเราคือจริงๆที่มาเพราะว่าตั้งใจจะเห็นอาจารย์เป็นเป็นนายพรานป่าประจำมข ชอบไปเก็บนู่นเก็บนี่มา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
นี่ก็เลยเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเออเราจะหาเอ่อหาวัสดุในการมาทำเอ่อประติมากรรมเพื่อจะถวายสมเด็จพระเทพได้ยังไงโดยที่เราจะทำประติมากรรมที่ชื่อว่าของขวัญของเจ้าหญิงนะคะ
อืม
โอเค
นะ
รากไม้พยุงได้มายังไงคะ
เอาขุดชอบ
ผิดกฎหมายไหมคะ
ไม่เขาไม่เอาอยู่แล้ว
เอาเหรอ
ของพวกเนี้ยไม่มีใครสนใจ
อ่าอ่ามีช่วยนำชมหน่อยอาจารย์มี
อืม
มีมีของอะไรน่าสนใจมั้ง
ไม่มีผู้ด่างธรรมดา
อันนี้คือ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
ฝา
ฝาอะไรสักอย่างแต่เป็นแก้วนะ
อ๋อ
แต่ข้างล่างเนี่ย ใช้ ใช้ดินน้ำมัน ทำให้มันมีสี
อ๋อ นึกว่าเอานึกว่าเทนสีเอา
มาดินน้ำมัน
อ๋อมีมีของเล่นอะไรคะอาจารย์
ไอ้พวกนี้ก็ เศษหินธรรมดา
อ่า
เอามาแปะกาวกาวก็ใช้โฟมกับน้ำมัน
อ่า อ๋อ
ผสมมันติดแน่นมาก
ฮะ โฟมกับน้ำมันผสมกันมันจะกลายเป็นกลายเป็นกาวเหรอ
กลายเป็นกาว เนี่ย กาวแข็งอย่างดี
น้ำมันอะไรคะอาจารย์
มันเป็นซินอยู่
อ๋อ
แล้วก็เอาขวด ทิ้งแล้วจากถังขยะมาแปะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ปลูกพลูด่าง
อ่า อาจารย์ขอผู้ดังเลยนะ
นอกจากนั้น <laughs> เยอะแยะหนุนเต็มเลย
โอ้ เนี่ยนะผู้ดังอาจารย์ประสิทธิ์ ป๊าดและนี่คือทำเองเหรอเอเอ่อยางรถยนต์เอามา
ทุกอย่างยางรถยนต์ก็ทำเอง
อืม นี่ ป๊าด
ทำเองหมดแหละของเล่นเวลาว่างเยอะเดี๋ยวนี้แทบไม่ได้สอนอะไรไม่สอน
ว่างจัด <laughs> โอ้ยอาจารย์นี่มันเจ๋งมากเลยอันนี้อะไรคะ
อะไร เออเขาเรียกอะไรนะอะไรด่างสักอย่างต้องถามแม่
มันคือเหมือนมันต้องด่างแหละเพราะมันก็
อืมมันต้องด่าง
แต่ลิงอยากได้มาอึกเพราะว่าลิงตามหามานานแล้ว
โอ้ยได้ได้ได้เดี๋ยว
มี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 ที่เพาะไว้แล้วไหมเพราะว่าเพาะไม่เคยขึ้นเลย
เดี๋ยวต้องถามคุณแม่เขาจะรู้ว่าเพื่อนอยู่ไหน
เออถามแม่แม่รู้ทุกอย่างเลย
แล้วไอ้พวกนี้
ไปเหรอคะ
กินด้วยสายตา ไอ้พวกนี้
อันนี้กินได้อาจารย์
ไอ้พวกนี้กิน ด้วยปาก
ไม่อันนี้ก็กินได้
อ่ะจริงเหรอ
ค่ะ
คุณแม่ไม่เคยกิน
แคเซี่ยงไฮ้
อันนี้ฟัก
อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
อันนี้ฟัก
แต่หลักการคืออะไรคะเนี่ย ทำไมถึงต้องมีสองชั้น
อันนี้ จริงๆต้องการทำบอนไซในอนาคต
อ่ะ
แต่ว่าวิธีที่จะ เลี้ยงให้เขาโตเนี่ย ต้องให้เขาได้กินอาหารจากแก้ว เพื่อที่จะเลี้ยงหมายถึงเราเพาะในแก้วแต่ให้รากเขาออกจากแก้วมากินอาหารข้างนอกเขาจะได้โตเร็ว ถ้ากินเฉพาะในแก้วเนี่ยอาหารไม่พอ
คือเราอยากให้เขาโตแต่ว่าเราจะไม่ให้เขาโตมากแต่ว่าก็คือ
ใช่ ไม่ให้เขาออกไปที่อื่น
อ๋อ
ให้อยู่ในนี้เท่านั้น
อ๋อ
อันนี้ก็ใส่เนี่ยอันเนี้ยใส่ แต่อันเนี้ยต้นโพ
จากไหนนะคะ
อุ้ยประตูสีฐานมอขอมันร่วงลงมาเยอะแยะ
คืออันนี้คือแจ้งจับได้ไม่ใช่
เขาทิ้งเรี่ยไร เที่ยวมาเนี่ยล้วนแต่เป็นของที่เขาไม่ต้องการ
อ๋อเหรอ
อืม
จะได้นึกว่า
ไม่มีใครสนใจ
นึกว่าจะอัดอันนี้ไปส่งอธิการบดีป่ะเนี่ย
ได้เลยแต่ว่าของพวกนี้ไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว
อุโมงค์ต้นไม้ในฝัน โอ้โหมัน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 เลิศมาก
นี่ก็กล้าวาง
แต่อาจารย์ประสิทธิ์บอกว่ามันคือบ้านยุง แล้วถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะเอายากันยุงไหมอาจารย์บอกว่า ไม่เอาเพราะ ไม่เอาเพราะอะไรผมเป็นเพื่อนมัน โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ชอบฟิลนี้มาก เหมือนแบบว่าเราเอาจริงๆมันเหมือนอยู่ในวันเดอร์แลนด์เห็นไหมล่ะ นี่คือมอขอนะคะเนี่ย
ระวัง
อันนี้
พื้นที่เขาก็
นี่นะคะเอ่อเข้าป่าแล้วก็เดินตามพรานป่านะคะพรานป่าผู้ซึ่งพกอะไรมาคะ พกอะไรมาคะ ไหนนะคะ อาวุธของท่านคืออะไรคะ <laughs> เลื่อยเห็นได้ชัดว่าเราไม่สามารถอ้างได้ว่าเราจะมาเก็บเห็ดใช่ไหม ฮะ
ถ้าเจอก็เอา
ถ้าเจอถ้าเจอก็เอาแต่ว่าถ้าตำรวจจับเราจะอ้างได้ไหมว่าเรามาเก็บเห็ด
อ้างได้
ฮะ
ได้บังเอิญวันนี้ไม่ได้เห็น
แล้วเราพกมาทำไม
ป้องกันตัว
<laughs> แล้วถ้าเราพอจะมาจับเราเราจะทำยังไงกับเขา
อ๋อเราก็คุยเขาดีๆ
เราจะแฉหรือเปล่า
มันแล้วแต่ว่าเขาปฏิบัติต่อเรา
นี่คือ
ในมข
แหล่งตัดไม้เถื่อนเนี่ย
จึง เขาจะเอามาไว้ใช้แบบที่บึงสีฐานที่เขาแกะสลักน่ะ
อ่า
เขาก็มาใช้ไม้พวกนี้ไป
แล้วคนที่ถือเลื่อยมามันจะดูไม่น่าเกลียดใช่ไหม
ไม่เพราะว่าเราไม่เอามามาป้องกันตัวเป็นอาวุธ
<laughs>
สารพัดงูเมื่อก่อนเคยเดินและเหยียบงูเหลือมนะครับ
เอ่อ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไป
งูเหลือมนี่เพื่อนอาจารย์ไหมคะ สมไทยเดี๋ยวเราจะหลอย
เยอะแยะไปหมด
คือหลอยได้ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เราเราเราเก็บไปแพร่พันธุ์ได้ใช่ไหม ไปช่วยเขาแพร่พันธุ์
เขาไม่ทำอะไรแถวนี้เนี่ยลิงดูข้างหลังสิ
นี่กัญชาแมวก็มีนะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โอ้โหโอ้ โอ้ยลุงนี่เอาจอบมาด้วยดีกว่า
ผมถึงว่า ไม่ต้องมีวิธีเอา
เด็ดเด็ดไปชำ
ไอ้เมื่อกี้ที่เห็นเห็นน่ะขุดก็ได้
<laughs> ไหนว่าป้องกันตัว
เขาป้องกันตัว
<laughs> ในฝันลิงเลยนะเนี่ยมีของกิน โอ้เยอะเยอะเยอะเขาคงไม่ว่าเราหรอกเนี่ยโอ้โหมีเป็นมีเป็นนี่เลย คือนี่คือที่ลิงต้องการนะเนี่ยอันนี้จริงๆ
โอ้ ยเยอะแยะไปหมด
อันนี้ชื่อว่าพันงูแดง เอาไปทำน้ำปั่นได้ ไอ้นั่นคือไอ้นี่ไอ้นี่เป็นจรง
มันมีประโยชน์
นี่เป็นจรงปั่นได้เหมือนกัน
ไอ้ไอ้นี่ใช้ทำอะไร
ฮะเอาไปทำน้ำปั่น
ปั่นเพื่อ
น้ำปั่นกินคลอโรฟิลอะไรสักอย่างที่เขาฮิตกันอะ
อุ้ยมันใช้ประโยชน์มันมีประโยชน์เหรอ
น้ำผักปั่น มีมีก็เห็นเขาเขียนว่าเนี่ยของฉันมีพันงูแดงด้วยนะ อันนี้สาบเสือเอาไว้ทำแผลหมาตัวหนึ่ง ไปหาหมอใช่ไหม แล้วหมอแบบว่าเออมันค่ารักษาค่อนข้างแพงนู่นนี่นั่นแม่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวฉันดูแลเองใช้ใบสาบเสือโปะให้มัน
ขยะพวกนี้อย่า
<laughs> ไหนมะละกอ
นี่ไง
อ๋อเห็นแล้ว
แล้วเขามีวิธีปลูกเห็นป่า
เอออาจารย์ลิงเอฟอันนี้ช่วยเอาไปเออชำให้หน่อยนะลิงต้องการต้นนี้แหละเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเกิดได้เองในป่าแสดงมันต้องทนไง
อุ้ย ทนเปล่า มากกว่าหนึ่ง
ตกลงอาจารย์จะจะจะจัดการตอนให้ใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
ก็เอาไปปักชำค่ะ
ตอนนี้กลัวไม่รอดนะ
มีผู้รู้บอกว่าดอกสลิดกำลังบานไอกำลังออก
เยอะ
แถวนี้ของกินเยอะมากเลยนะ ถ้าเรารู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยเราจะเราจะแบบไม่อดตายแน่นอน อันนี้นะคะเรากำลังอยู่ในเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์เขาเรียกว่ากิจกรรม อาบป่า
ป่าอนุรักษ์
ไม่กิจกรรมอาบป่าพี่เชอรี่เขาบอกว่ามันมีกิจกรรมที่เมืองนอกอ่ะเขาเรียกว่าการอาบป่า
ของมข อืม อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรว่า forest bathing อะไรสักอย่างเนี่ย คือมันจะทำให้เราแบบอายุยืนพะนะ
อืมฮึ <laughs> โอเคงั้นประสิทธิ์คงไม่ตาย
โอ้ไม่ตายเร็วๆเนี่ยค่ะอาจารย์
<laughs>
น่าจะอยู่เลี้ยงเหลนได้
ตรง
ต้นไม้ใหม่ใช่ไหม
อันเนี้ยไม้เก่าทั้งนั้น
ไม้เก่า
เนี่ย
อาจารย์ว่ามันน่าจะอายุประมาณกี่ปี
อุ้ยมขนี่อายุหกสิบกว่าอันนี้มากกว่านั้น
เออแล้วไอ้พวกเนี้ย เอาพวกนี้อยู่มากกว่ามขเหรอ ก็คือนี่คือป่าป่าดั้งเดิม
แต่ แต่ อือฮึแต่โคตรพ่อโคตรแม่ของป่า โดนตัดหมดแล้ว คนมาลักไม้
แต่เดี๋ยวโค่นพ่อโค่นแม่ของป่าแล้วอันนี้คือป่า
คือลูกป่า
ป่าลูกลูกป่าที่อายุเท่าไหร่อาจารย์ว่า
เจนก็มากกว่าห้าสิบตอนนู้นมันคงเป็นเด็กแต่ตอนนี้มันโตแล้ว
อ๋อคือหมายถึงว่าโค่นพ่อโค่นแม่โดนตัดไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่าแล้วป่ามอขอนี่ตกลงเป็นความดีของใครนะ
จอมพลสฤษดิ์
เออเพื่อนว่าไง
เพิ่นอนุรักษ์ที่ตรงนี้ไว้ให้เป็นมอขอไง
อ๋อ
ไม่งั้นไม่เหลือ
เออ
ดูมอสเนี่ยผมอยากได้มากเลย
อาจารย์ถ้าเจอ liverwort ช่วยแจ้งด้วยนะจ๊ะ liverwort นี่คือเหมือนมอสชนิดหนึ่งแต่ว่ามันมี มันมีลักษณะใบใหญ่คล้ายกับแหนน่าจะเป็นมัน
มัน
มันป่าชนิดหนึ่งซึ่งเราจะต้องหลอยถ้าถ้าเราหลอยไปได้ไหม
มันไม่ต้องหลอยเลยเอาไปเลย
นิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราต้องมาเอ่อมาเอาไปขยายพันธุ์
จะเอาก็ต้องรีบเอาเพราะการที่เขาทำสัญลักษณ์แบบนั้นว่ามันอาจจะโดนไถโดยเร็ววันไอ้ที่แดงๆที่อยู่บนพื้นเนี่ย
อ่า ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เขาจะถ่ายทำอะไรเหรอ
เขาต้องมีเป้าหมายอะไรสักอย่างเขาต้องทำสัญลักษณ์ไว้
นี่คือจะเป็นคณะอะไรสักอย่างเหรอ
อาจจะเป็น plantation ของคณะเกษตรอะไรสักอย่างซึ่งไม่รู้
อืม งั้นเราต้องรีบย้ายน้องๆไปนะคะ
เดี๋ยวกลับมามาเอา
อ๋อนี่เหรอเป็นที่ให้ชาวบ้านเก็บเห็ดที่เราจะมาเก็บเห็ดกันใช่ไหมแต่เราเลื่อยมาป้องกันตัวเนาะ
ใช่
อ่ะนี่นะคะ
อันนี้จะพาไปดูป่าเฉยๆนะ
มีแนวโน้มว่า จะต้องบายบายกันเร็วๆนี้นะคะ
แถวนี้คือป่าธรรมชาติจริงๆธรรมชาติ
สรุปคือเราขายของของเรานะคะคือเราไม่ไปภูเวียงแล้วนะคะเราจะมาเอ่อเดินป่าที่มอขอนะคะ
นี่ไม้แดงนะ
ฮะ
ต้นแดงอย่างดี
อาจารย์ดูออกได้ไงว่าอะไรไม้แดงไม้อะไร
ดูใบมันสิครับ
อ๋อ
ใบมันจะบอก
โอ้ยมันสูงขนาดนั้นอาจารย์ยังสวยเห็นอันนี้มันอะไรคะอาจารย์ลิงนึกว่าไม่ออกแต่ลิงจำได้ตอนเด็กๆชอบเล่นเล่นรากมัน
เขาเรียกว่าต้นโจทย์
เออต้นโจทย์อ่ะเออละครชื่อลูกผู้ชายไม้ตะพดนี่ก็แบบ อินกับเรื่องนั้นมากแล้วมันจะมีไอ้รากของมันอ่ะแล้วมันเป็นเหมือนเป็นไม้ตะพดได้ก็เลยมาเล่นกัน ดีมากเลยเอามันมีต้นเล็กไหม
นี่พาดูป่าเฉยๆนะ
นี่มีแต่จะ F F อันนั้น F อันนั้น F อันนั้น คือ เอ่อทาง
นอกจากทางเก็บเห็ด
วิ่งจักรยานเสือภูเขาทางจักรยานใช่ไหมหกกิโลเลยเหรอ ไปไหน
เลยยางนาอยู่ริมถนนนะ
สืบเนื่องจากเพื่อนอาจารย์ประสิทธิ์นะคะ พยายามจะทำร้ายลูกศิษย์อาจารย์ประสิทธิ์นะคะโดยที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ ก็เลยต้องป้องกันตัวเอง อาจารย์ขอยืมเลื่อยมาป้องกันตัวเองจากยุงหน่อยได้ไหม อันนี้เสื้อนี่คือ เป็นเสื้อแขนยาวเดียวที่มีนะคะอาจารย์ประสิทธิ์บอกว่าเขาไว้ใช้ใส่เที่ยวก็มันไม่มีไงมีเท่านี้ตอนนี้หมดตัวแล้วนะอาจารย์ เงินสองล้านอ่ะ
อืม
ตอนนี้ลิงไม่กลัวแล้วใครจะมาลักพาตัวลิงอ่ะ ลักพาตัวไปนี่คือ นอกจากจะไม่ได้เงินแล้วยังต้องมาเลี้ยงข้าวเราอีกเพราะเราหมดตัวแล้ว บอกไม่เป็นไรทุกอย่างจะดีเอง สาธุ อาจารย์ได้ดูไหม น้องหญิงน้องหญิง
อ๋อเคยเห็น
ทุกอย่างจะดีเองสาธุ นี่มีแนวโน้มว่าจะเป็นเชื้อราของเห็ดใช่ไหมอาจารย์บอก
แต่จะเป็นเห็ดอะไร
นี่นะคะที่เราอยากได้ อยากได้ไปปลูกที่ที่ดินของเรา แต่วันท่าทางจะขุดลำบาก
เกิดยาก
เกิดยากมันต้องเกิดเองใช่ไหม
ใช่
เบื่อจริงๆเลยพวกต้นไม้อินดี้เนี่ย
แต่ไม่ไม่เคยลอง
อันนี้คือ หันมาบอกไม่ทันว่าอย่ากลัว ไม่ให้กลัวได้ไงดู ทั้งวิกทั้งเสื้อ อาจารย์ นี่ถ้าลิงมาคนเดียววิ่งป่าล่าวะเนี่ยดู
มันไม่มีอะไร
อะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่คือกันผีหรือเป็นผีเองกันแน่
เอาไว้กันผี ทำให้คนตกใจแบบนี้
เมื่อกี้ร้องแบบว่าไม่มีไม่มีฟอร์มเลยว้าย นะคะ มันน่ารักมากนะคะน่ารักไปเลย รักไปไว้ที่สวนนะคะ ผมผมผมอะไรนะผมรักทุกอย่าง
ผมรักทุกไม้
<laughs> รักหรือรัก
ไม่ว่าไม้รักรัก
เมื่อกี้ไม่ใช่นะเมื่อกี้เป็นลอลิงชัดๆเลยนะอาจารย์
อ๋อพูดพูดไทยไม่ชัดเฉยๆ เป็นคนไทย
<laughs> อ๋อเป็นครูสอนภาษาอังกฤษก็เลยพูดไทยไม่ชัดอย่างนี้เหรอ
อืม
หงายการ์ดครูสอนภาษาอังกฤษใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ไม่ใช่นะบอกผมรัก เพราะว่า หลักฐานมีประจักษ์อยู่ที่บ้านอยู่นะ
ใช่ รากไม้
อาจารย์ประสิทธิ์จะพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ บอกว่าเดินป่าที่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปภูเวียงเนี่ย เพราะว่าพี่เชอรี่ไม่กดไลค์ในสิ่งนี้นะคะ <laughs> รอให้ดาริ่งมารักชัดๆเลยนะคะ ลูกหัวใจทั้งป่านะคะ เอ่อตกลงขอเอฟอันนี้ด้วยนะคะจะ
รักต้องเอาต้นนี้มา
นี่มันเป็นป่าแห่งความรักใช่ไหม
ธรรมชาติ มันบอกเราว่าโลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยอะไรนะ
เต็มไปด้วยอะไร
เต็มไปด้วยหัวใจ
อือหือ Love is all around
อีสานเรียกจิโปม
ป่าจิโปม
ภาษากลางเรียกจิ้งโก่ง
ซึ่งมันเป็นอะไรคะ
อาหาร
ไม่รู้แล้วแต่มันมันเป็นมันเป็นแมลงหรือมันเป็นสัตว์
เป็นแมลงครับ
อันนี้
ใบไม้
เอาเหรอ
ใบไม้
ยินเสียงร้องไหมคะ คนทั่วไปคิดว่าเป็นจักรจันทร์แต่อาจารย์ประสิทธิ์บอกว่า เป็นน้อง เป็นน้องของจักรจันทร์
คนละสปีชีส์
ทำไมถึงได้เป็นน้องทำไมไม่ได้เป็นพี่
มันตัวเล็กกว่า
อ๋อ ตัวอาจารย์ประสิทธิ์บอกว่าเออสมัยก่อนน้องชุดแดงเนี่ยมีเพื่อนด้วย หลายตัวเลย
แถวนี้แหละ
แล้วเขาทำทำไม
เขาทำไว้เพื่อจาดคน เห็นมอไซค์ไหม
จาดเต็มที่เลยเนาะเมื่อกี้ลิงเสดิร์ดเลยแหละ
ทางนี้
หน้าเห็ดนี่ที่นี่จะไม่ใช่ความลับอีกต่อไปนะคะ เพราะเรามีเสียสายเห็ด เราจะรู้ทุกที่ว่าเห็ดอยู่ไหนนะคะ เห็ดค่อยอยู่ใส
ต้นโจกอย่างเยอะ
ตอนแรกบอกอาจารย์ประสิทธิ์บอกว่าจะไม่ขอเดินป่านะคะ เพราะว่าเหนื่อยและร้อนและจะไม่ทนกับยุงกัด ปรากฏว่าตอนนี้ไม่บ่นสักคำนะคะ เพราะว่าวันฟินมาก
ตอนนี้
นี่มันสวยมากเลย โอ้ยอาจารย์ขา อันนี้ลิงก็ขอเอฟด้วย คราวหน้าอาจารย์เอารถเอารถบรรทุกมานะคะ เพราะลิงเอฟหลายอย่างแล้ว
มันมันต้องมีถุง
ถ้าเราเจอแหล่งกิ่งยางนาแล้ว เดี๋ยวเราจะคัดเลือกแล้วก็ไปปรึกษาและปิงแกะสลักของเมืองขอนแก่นนะคะ
เดี๋ยวก็หมดละ
ได้อยากได้
ไถอะไร ตายเนี่ย
F F F F
นะ
แล้วมันตัวใหญ่แค่ไหนคะกินอิ่มไหม
ก็
กี่ตัวอิ่ม
จิ้งหรีดที่ของจิ้งหรีด
โอ้โห พี่ อันนี้นะคะ ใบย่านาง
อืม
นี่ตอนนี้คือลิงกำลังเพาะใบย่านางไว้เต็มเต็มเต็มสวนเลยเพราะว่าลิงชอบมันมาก
มีหน้าบ้าน มันขึ้นหลังคาเดี๋ยว
เออ คือแต่ก่อนลิงก็ไม่ชอบเพราะมันเหม็นใช่ไหม
อือฮึ
พอลิงรู้ว่ามันทำแกงหน่อไม้ทุกชนิดอะ
ระวังตัว
ลิงก็เลย ชอบแล้วยิ่งมีคนบอกว่าเอามาทำน้ำคลอโรฟิลอาจารย์คะขออันนี้ด้วยนะคะ
มันคืออะไร
นี่คิดว่ามันคงจะเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่ง
อ๋อใช่แต่ว่า
เฟิร์นเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวรอบหน้าลิงจะเอาไอ้นี่มา
อืมโอเค
ไอ้อะไรนะกระบุงชาวเขาอะอาจารย์
อืมเอาอย่างนั้นดีกว่า มาถึงเอาอันนี้ ขุดเลยเอาอันนี้ขุดเลยอย่างเงี้ย
เสียมกระบุงแล้วก็บอกว่ามาเดินเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
อืมโอ้ไม่ยากไม่มีปัญหาไปติดแก้ให้เอง
จริงเหรอ เขาเขาจะเชื่อเราไหม
เดี๋ยวจะแก้ให้
น่าจะอยู่ได้หลายปีอยู่ถ้าเราเอาไปเก็บไว้ในที่ดีๆนะ เจอสิ่งที่เราต้องการนะคะ เนี่ยเราเอาจากไอ้ตรงต้นมัน เนี่ยที่มันตายตายตรงนี้ กิ่งมันสวย โอ้ยโอ้ย ประสบการณ์ เอากิ่งเล็กๆหล่นมาทั้งทั้งท่อนเลยดีไม่สลบ ดีไม่สลบ โอ้ยอาจารย์ไม่ใช่แค่เลื่อยมีแม้กระทั่งอันนั้นเอามายืมหน่อย ขอที่ใดมันต้องมีอาถรรพ์ที่แบบว่าจะต้องทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงทุกที
สิ่งที่ไม่ใช่ของเราอ่ะต่อให้นอนกอดอยู่มันก็ไม่ใช่ของเรา
แต่ว่าตอนนี้ลิงดีใจมากเลยนะที่ลิงลาออกอ่ะไม่งั้นลิงคงไม่ได้ช่วยคนขนาดนี้มัวแต่นั่งคิดว่าเออจะทำรอสอยังไงจะทำสอยังไงอาจารย์รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้มีสอเงินเดือนขั้นสูงด้วยนะ หมายถึงมีรุ่นพี่ลิงคนหนึ่งอ่ะเก่งมากจะทำสอแล้วยังไม่พอยังสอเงินเดือนขั้นสูงแสดงให้เห็นว่าถ้าเราอยากจะตามรอยแกเนี่ย ชีวิตมันไม่จบไม่สิ้นถ้าเราไม่เก่งเท่าเขาไง นี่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  สวยมากเดี๋ยวเอากลับไปให้อาจารย์แม็ก
เนี่ยแล้วเขาจะมาเกาะอยู่แบบเนี้ย
เออ อาจารย์ประสิทธิ์จะเอาอันนี้ไปฝากพระเทพนะคะ
<laughs> ครับจักรจันทร์
นี่ท่านอาจจะดีใจก็ได้นะเพราะท่านชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วไง จักรจันทร์ตัวจริงนะคะไม่ใช่คราบนะคะ คืออันนี้คืออะไรคะอาจารย์ยังไม่ร้องเพราะอะไร
เนี่ยเขาสร้างความสั่นสะเทือน
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ร้องเหมือนเพื่อนเนาะ
แค่นี้น่าจะออกเมื่อคืน
เออออกเมื่อคืนคือจากตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไป
น่าจะอาจจะ
กำลังรวบรวมความมั่นใจอยู่ว่าจะร้องเหมือนเพื่อนได้ไหมนะคะ นี่เรียงนาเนี่ยเขากิ่งก็จะเป็นแบบนี้ สวยผลประกอบการจากการเดินป่าวันนี้นะคะ เรามาเดินป่าจริงๆนะคะมาดูเฉยๆนะคะอุปกรณ์มีดตัดอะไรมันก็อยู่ในกระเป๋าเพอเอิญเนาะอาจารย์เนาะ แล้วก็ พอเก็บยางนาเสร็จ จึงได้รู้ว่า จริงๆต้นยางนาที่เราต้องการคือ เอ่ออยู่ติดถนนจ้า แต่พาไปอ้อมเพื่อ พาไปอ้อมทำไมคะ
เพื่อให้เห็นป่าไงเพื่อให้ดูป่า
เอาไม่น่าเชื่อนะคะลูกศิษย์แก่ปานนี้แล้วครูก็ยังมีความสามารถในการที่จะ
หลอก
หลอกให้ลูกศิษย์เรียนรู้ได้อีกนะคะ นี่นะคะ
เรียนรู้มันต้องเป็นอย่างนี้
อายุเท่าไหร่ก็เป็นลูกศิษย์ได้แล้วอายุเท่าไหร่ก็ยังเป็นครูได้เหมือนเดิมนะคะ ปกติเขาจะมีคำว่าแม่ก็คือแม่อันนี้คือครูก็คือครู หลอกลูกศิษย์นะคะจริงๆคือดาริ่งเดินตรงจากถนนนี้มาแล้วก็เลี้ยวจบ นู้นพาไปอ้อม อาจารย์ว่าเราเดินป่ากี่ชั่วโมง
เดี๋ยวชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งเพื่อมารู้ทีหลังว่าไอ้ต้นยางนาที่เราต้องการคือ <laughs> อยู่ติดถนนจ้ะ แต่ก็คือ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะอาจารย์ลิงชอบมากถึงแม้ยุงของอาจารย์เนี่ย จะกัดลิงเต็มไปหมดก็ตาม ว่าแต่แวะเอาเพิ่มแล้วก็
ได้อะไรบ้างครับ ได้แค่นี้
<laughs>
ได้กิ่งไม้น้อย
อ้าว เจ้าหน้าที่จับเราได้แล้วเราจะเราจะแก้ตัวว่ายังไงดี มาเดินป่าเฉยได้ไหม อาจารย์เลื่อยอ่ะ
เรื่อยอยู่เนี่ย
จะอ้างว่ามาเก็บเห็ดอ่ะ
ป้องกันตัว
<laughs> อันนี้แกไม่ยอมให้ถือนะแกบอกว่าขี้เกียจเอาออกนะคะ ก่อนกลับก็ ขโมย พวกมันยังอ่อนอยู่อาจารย์มันยังอ่อนอยู่ค่ะ เออเอฟอันนี้ <laughs> อาจารย์คะลิงเอฟอันนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวตอนแก่เจ้าเท่าไหร่เป็นล้าน
นี่มันลูกศิษย์หรือหรืออะไรนี่ลูกค้าเนี่ย ลูกศิษย์หรือลูกค้าอาจารย์คะเอาอันนี้ค่ะ